สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสมาชิกทุกๆท่านนะครับผมนี่คือ แนวทางฮานอยสำหรับวันที่ 16 ตุลาคมนะครับ 2565 ซึ่งเป็นแนวทางที่ไปชนกับหวยรัฐบาลไทยนะครับ ลงให้เป็นแนวทางเหมือนเดิมเผื่อมีพี่น้องสมาชิกยังติดตามหาแนวทางกันอยู่นะครับผม มาดูผลของวันที่ 15 ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ เป็นยังไงกันบ้างทั้ง 3 รอบนะครับผม รอบพิเศษ 9 ผิดจุดนะ 79405 นะครับ รอบธรรมดานะครับ 638 2 ตัวล่าง60 ปิดท้าย VP ด้วย 3 ตัวบน 42 942 นะครับ 2 ตัวล่าง 45 ชุดจับ 2 ตัวนะครับ 8 5 3 6 9 4 2 เอ้า 942 ทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะ อะไรกันครับเนี่ย 3 ตัวตรงนะครับ รอบ VP นะผมมาได้ไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ 38 รอบธรรมดานะครับผมไปกับ 3 ตัวด้วยนะครับ โอ้ 94 นะครับผม 05 ไม่มี 60 ไม่มี มี 45 นะครับ สุดยอดนะครับผม ตัวเด่นนะครับ 5081 ชุด 1 สูตร แล้วก็ในส่วนของ 642 นะครับ 1 ชุด 1 สูตรออกด้วยกันแหมแล้วนะครับผมออกด้วยกันอีกแล้วนะครับ 42 นะครับ 6 นะครับ ไปออกคู่กับ 60 ด้านบนนะครับผมสุดยอดอีกเช่นกันนะครับ 60 45 นะครับ 42 05 นะครับวันนี้ตัวเด่นมาสนั่นหวั่นไหวมากนะครับ 8 ก็เข้า โอ้ 6 ตัว วินกันมา 2-3 รอบนะครับ มี 42 มี 60 มี 45 นะครับผม 50 อีกต่างหากนะครับ สุดยอดจริงๆ 2 ตัวนี้เข้าตัวกลับนะครับ ในส่วนของ 49 ออก 94 นะครับผม แล้วก็ 60 ตรงๆนะครับ42 ตรงๆอีก 1 ชุด 1 สูตรนะครับผม เกือบมองไม่เห็นแน่นะครับ <coughs> สวยงามมากนะครับผมวันนี้ แนวทางดีๆครับ แนวทางแม่นๆ ช่วงนี้ก็ ลำผู้ไทยมวลๆนะครับผมประกอบไปน้อง เงียบๆนะครับผมใจเย็นๆนะครับ <coughs> ชุดจับ 2 ตัวนะครับ 27 60 413นะครับ7ตัว มาดูในส่วนของ2ตัวนะครับ91 27 46นะครับ24 48 93 20 26 97นะครับ ตัวเด่น2ชุดนะครับ เด่น2ชุด2สูตรนะครับผมสูตรที่1นะครับ592นะครับผม อีก1ชุด1สูตรนะครับผม5 719นะครับ จะออกด้วยกันอีกไหมในส่วนของตัวเด่นนะครับผมเพราะว่าสังเกตดูนี่ตัวเด่น2สูตรนี้มาครบ หลายวันแล้วนะครับก็จะ รวมยอดนะครับผมไว้ในชุดนี้ชุดเดียวนะครับ ช่วงนี้ช่วงเดียวนะครับผม ก็จะเป็นแนวทางหลักไปเนาะ บางอย่างให้ได้บางอย่างให้ไม่ได้ไม่เหมือนแต่ก่อนนะครับแต่ก่อนนี่ มาเพื่อเป็นผู้ให้ให้หมดเลยไม่เหลืออะไร ให้จริงๆนะผมเพราะว่าอยากให้นะครับทุกวันนี้มัน มีกฎเกณฑ์มีข้อกำหนดเกิดขึ้นในตัวนะครับ บางอย่างให้ได้แต่บางอย่างมันให้ไม่ได้มันเป็นการ ดึง <coughs> ทำให้เกิดผลเสียกับตัวเองนะครับผมจำเป็นต้อง เซฟนะครับ ไว้ด้วยเนาะอันนี้ต้องขอไปด้วยก็แล้วกันเนาะนะครับ และนี่คือแนวทางนะครับผมสำหรับวันที่ 16 นะครับตุลาคม 2565 นะครับผมขอบคุณทุกๆการติดตามนะครับขอบคุณพี่น้องสมาชิกนะครับผมกดไลค์กดถูกใจ นะครับผมจะได้ก็ขอให้มีโชคกัน ทั้งหวยไทยนะครับผมและก็หวยเวียดนาม นะครับจะได้เล่นเสี่ยงโชคลุ้นหวย ก็ให้พอประมาณให้พอได้ลุ้นนะครับผม พบกันใหม่โอกาสหน้านะครับโอกาสต่อๆไป <coughs> สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ฝากไว้ประมาณนี้ก็แล้วกันเนาะนะครับเจอกันใหม่นะครับผมโอกาสหน้าสวัสดีครับ